สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ด้านการงาน การเงิน และความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เดือนพฤษภาคมนะคะ พศ 2560 นะคะ ว่าดวงชะตาของท่านนะคะ จะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ ขอคำทำนายนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 8 คทาค่ะ 3 คทาค่ะ The Lover 9 คทาค่ะ โอ้โห เจอคทาเยอะจัง 6 คทาอีกแล้วค่ะ <laughs> Queen of Cups นะคะ The Temperance 9 เหรียญค่ะ The Fool นะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะสำหรับการทำนายนะคะ พยากรณ์นะคะ ดวงชะตาด้านการงานนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ ก็จะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยได้ผ่านนะคะ ได้ผ่านความยากลำบากนะคะ ในเรื่องของการทำงานมาเยอะพอสมควรนะคะ คุณได้พบเจอกับอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเป็นด้านผู้คน ด้านสถานการณ์ และคุณได้ทำการแก้ไข แล้วก็ได้การสะสมนะคะ ทำสะสมคุณงามความดีนะคะ หรือสะสมการเรียนรู้ประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ มาไว้เยอะพอสมควรนะคะ ทำให้คุณเนี่ย ตอนนี้คุณก็เริ่มมีไอเดียและความคิด เริ่มสร้างสรรค์นะคะ ที่จะต่อเติมหรือเพิ่มเติม หรือ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ที่จะมาปรับปรุงงานของคุณนะคะ ให้พัฒนามากขึ้น หรือให้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณก็จะได้ เจ้านายที่ใจดีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับคุณนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ไปในระดับหนึ่งนะคะ ในช่วงห่วงเวลาช่วงนี้นะคะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณตั้งใจทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า คิดว่าคุณก็คงจะมีประสบการณ์หรือว่ามี อะไรที่คุณเจอมานะคะ ซึ่งก็คงจะเจอมาเยอะเหมือนกันนะคะ มันทำให้คุณได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ จนกระทั่งที่ว่าคุณตอนนี้คุณก็จะเริ่มที่จะเพิ่มพูนความรู้นั้นๆนะคะ โดยการที่มีความคิดเห็นใหม่ๆนะคะ หรือว่าไอเดียใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นที่จะมาปรับในระบบงานของท่านนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องการเงินของคุณนี่ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาการหมุนเงินนะคะ การหมุนเงินไม่ค่อยทันนะคะ แต่ว่าคุณ ก็ยังพอมีเงินอยู่นะคะ มีเงินเก็บอยู่ มีเงินสะสมอยู่นะคะ แต่ว่า คุณก็จะ บริหารเงินได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมี สิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณต้อง จ่ายออกไปนะคะ แต่ว่าคุณก็จะบริหารได้นะคะ ได้ดีเลยนะคะ ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะคะ ใจดี อบอ้อมนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แก่ คนอื่นนะคะ พอมีคนมายืมนะคะ คุณก็จะมีน้ำใจนะคะ หรืออยากช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอยากให้นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณอาจจะคิดมากว่าคุณจะพอคุณให้ไปแล้วเนี่ย แล้วเงินที่มีอยู่เนี่ย มันยังจะอยู่ไหม มันจะหมุนเวียนอยู่ไหม แล้วถ้าให้ไปแล้วเนี่ย มันจะคุ้มไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณก็จะไม่ได้คิดมากหรอก เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่ มีจิตใจเมตตามากนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการบริหารเงินของคุณนะคะ เชื่อได้แน่ว่าคุณจะบริหารเงินได้ลงตัวนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ใจดีมากเกินไปมันก็ <laughs> สมมุติว่า ถ้าเขามายืมเราแล้วเราคิดเลยว่าเอาวันข้างหน้าเขาจะให้หรือไม่ให้เนี่ย เราก็ต้องชั่งด้วยว่าชั่งใจเราด้วยว่าเราจะให้เยอะหรือให้น้อยนะคะ เพราะว่าเรื่องของเงินนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะคะ บางคนเนี่ย พี่น้องกันก็ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือว่าเพื่อนกันก็ต้องมาทะเลาะกันเรื่องเงินนะคะ ใจหนึ่งก็อยากให้ ใจหนึ่งเมื่อวันหนึ่งยืมไปแล้วไม่คืนเราจำเป็นต้องใช้ พอทวงก็มีปัญหา ผิดใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้เราก็ต้องชั่งน้ำหนักไว้ด้วย แต่ก็การเป็นคนโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่นในยามตกทุกข์ได้ยากนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้ววันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะกลับคืนเข้ามาสู่ในตัวคุณนะคะ ถึงแม้คุณอาจจะคิดมากแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ความดีของคุณจะปกปักคุ้มครองคุณนะคะ ให้คุณมีเงินไม่ขาดสภาพคล่องนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างจะปรับสมดุลนะคะ ด้านสภาพจิตใจคุณได้ดีพอนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่ดีคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับสมดุลในด้านของสภาพจิตใจนะคะ สำหรับคนที่ โสดนะคะ อาจจะ เจอคนที่ถูกใจ นะคะ เจอคนที่ถูกใจมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่นะคะ มันก็เลยทำให้คุณ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นผู้ชายลันลาหรือว่าเป็นผู้หญิงลันลาได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แล้วนะคะ อันนี้จะพยายามพูดถึงในเรื่องที่มีปัญหานะคะ เพราะว่าอยากจะให้ข้อคิดหรือแนวคิดในการ วางตัวนะคะ เมื่อเจอกับปัญหานะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คุณก็จะค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรัก แล้วก็มีการไปเที่ยวไปสังสรรค์ออกงานด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคู่คุณอาจจะไปพบเจอนะคะ คนที่ถูกใจในที่คุณอาจจะต้องออกงานมากขึ้นนะคะ ในห่วงเวลานี้นะคะ คุณก็จะไปพบเจอกับคนที่ถูกใจนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีปัญหานะคะ ให้คุณปรับสภาพจิตใจของคุณนะคะ หากคุณกำลังรู้สึกมีความร้อนหรือมีความคุ้นคิดในตัวคุณนะคะ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ให้คุณเปลี่ยนวิธีมองนะคะ แล้วก็ใจเย็นเข้าไว้นะคะ ถ้าจิตใจคุณกำลังรุ่มร้อน ให้ทำยังไงก็ได้ให้คุณใจเย็น อาจจะเปลี่ยนจุดโฟกัสนะคะ ในการมองนะคะ แล้วคุณนะคะ ก็จะค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะ เด็ดเดี่ยว แล้วก็หมายถึงว่า คุณจะเป็นคนค่อนข้างสมบูรณ์ในเรื่องของความรักแล้วอะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหา แต่คุณจะมองข้ามไปเลยนะคะ คุณจะเจอประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตคุณนะค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะคุณเลยปรับสภาพจิตใจคุณแล้วนะคะ บางทีนะคะไพ่ในบางสำรับอันในที่นี้นะคะ ก็จะบ่งบอกได้ว่า ก็ ถ้าไม่มีความรักก็หมายถึงรักตัวเอง ฉันก็อยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วฉันก็จะลันลารักตัวเอง แต่งตัวนะคะ ออกไปเที่ยวงานรื่นเริงนะคะ ออกไปพบปะเพื่อนๆนะคะ ให้ความสุขกับตัวเองด้วยตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีความสุขกับคนรักเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่คุณก็ จะปรับได้นะคะ ปรับได้ เลยนะคะ ในทีเดียว แต่ว่านะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องออกไปเที่ยว ออกไปพบปะสังสรรค์ผู้คนบ้างนะคะ เพื่อความสุขนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยว นะคะ จะขอไพ่ใบสรุป 3 ใบนะคะ ให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ขอไพ่ใบสรุป 3 ใบสวยๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในวันเสาร์นะคะ ช่วงอาทิตย์นี้คุณก็ได้ไพ่ คทาเยอะเลยนะคะ ค่อนข้างจะ จริงๆแล้วก็จะเป็นไพ่คทาที่ดี <laughs> ที่ดีเลยนะคะ ขอไพ่ใบสรุป 3 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Wands นะคะ King of Cups นะคะ The Hermit นะคะ ค่ะสำหรับไพ่ใบสรุปนะคะ 3 ใบนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ที่ท่านได้นะคะ ก็ได้แก่ King of Wands นะคะ King of Cups แล้วก็ท่านผู้เฒ่า The Hermit นะคะ สำหรับไพ่ใบสรุปในเรื่องของการงานนะคะคุณจะเป็นคนค่อนข้างมีความรอบรู้นะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ด้วยตัวคุณเอง คุณจะเป็นคนค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะ ไม่ค่อยจะง้อใครนะคะ แล้วก็ถ้าในแง่ลบนี่ก็จะเป็นคนค่อนข้างที่ฉุนเฉียวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเริ่มมีอารมณ์นะคะ ให้คุณนิ่งนะคะ ใจเย็นแล้วก็ค่อยฟังเหตุผลจากเพื่อนร่วมงาน หรือถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลูกน้องก็ลองฟังเหตุผลของหัวหน้างานบ้าง ถ้าสมมติว่า เขากำลังจะเกื้อกูลคุณในเรื่องต่างๆนะคะ คุณอย่ายึดมั่นในความคิดของตัวเองเยอะเกินไปนะคะ ใช่อยู่นะคะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะเสนอไปให้เรารับฟังก่อนนะคะ แล้วสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะมีศาสตร์ใหม่ๆแห่งการเรียนรู้ในเรื่องของงานเพิ่มมากขึ้น และคุณก็จะ พัฒนางานของตัวเอง ตอนนี้งานอยู่ตัวมากค่ะ อยู่ตัวมากเลย แล้วก็คุณก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เพื่อที่จะ ทำให้งานของคุณจากจุดหนึ่งพัฒนาไปจุดหนึ่งได้นะคะ เรียกได้ว่าอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ดีเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะเป็นคนค่อนข้างที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อบอ้อมอารีนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่คอยเขาเรียกว่าอะไรอะคอยเป็นที่พึ่งของคนอื่น แล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าไม่อยากเกิดปัญหาก็ต้องชั่งใจด้วย แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องช่วยเขาอยู่ดีนะคะ แล้ว คุณก็จะเป็นที่พึ่งของ เขาได้นะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ความดีงามของคุณนะคะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆได้นะคะสำหรับบทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็จะได้เรียนรู้นะคะ ว่าที่ผ่านมาชีวิตในเรื่องของความรักคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับใจหรือว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ แต่คุณก็จะปรับนะคะ สมดุลนะคะ ทางด้านอารมณ์ของคุณได้ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับคนรักของคุณนะคะ หรือถ้าคนที่เป็นโสดนะคะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ออกไปพบปะสังคมบ้างนะคะ แล้วคุณก็จะเจอคนที่ถูกตาต้องใจนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถึงแม้คุณจะปรับ สมดุลยังไงนะคะ มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ แสดงว่าคุณก็จะมีบางห้วงอารมณ์นะคะ ที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึง หวง หวาดระแวงนะคะ ขี้หึงมาก <laughs> แล้วนะคะ คุณก็จะทำให้คุณมีปัญหามีปากเสียงได้นะคะ แต่คุณก็ปรับสมดุลทางด้านความคิดและอารมณ์คุณให้ได้ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะเป็นที่พึ่งของคนรักของคุณได้นะคะ แล้วคุณก็จะ มีชีวิตที่แบบว่าล้านลามากเลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในชีวิตของความรักได้นะคะ จริงๆความรักเนี่ย จะสุขจะทุกข์นะคะ อยู่ที่ใจของเรานะคะ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนคนรักของเราได้นะคะ แต่เราเปลี่ยนวิธีที่เรามองเขานะคะ ถ้าสมมติว่าเรายิ่งไปโวยวายหรือว่าไปมีปัญหานะคะ จากความที่กำลังจะจูนเข้ากันได้ มันก็จะกลายเป็นความตึงนะคะ พอเกิดเป็นความตึงขึ้นมาแล้วก็จะทำให้มีปัญหาชีวิตคู่นะคะ จากปัญหาเล็กๆก็กลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นคำพูดนะคะ ที่คอยแนะนำให้เหมือนมันง่ายๆนะคะ แต่ถ้ามาเจอกับตัวแล้วมันก็ยากอยู่นะคะ แต่สำหรับอาทิตย์นี้นะคะของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ก็ถือว่าดวงดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีกลางๆพอควรนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขมากๆนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ